สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับพบพ้อกับบรรยากาศ แม่น้ำลำพัดชาติครับผมมาหาอยู่หากินตึกแหหาปลากันครับผม บรรยากาศฝุ่นเลยครับพากันลงไปเฮ็ดกินอยู่ฝุ่นเด้ นี่ครับแม่น้ำลำพันชาติครับผม สุดเขตเมืองกาฬสินธุ์แล้วครับ ข้ามไปพุ่นก็จะเป็นเขตอุดรครับผม ข้ามไปทางหน้าเขตอุดร ตอนนี้อยู่ฝั่งทางกาฬสินธุ์อยู่ครับ เป็นเป็นบ่าวเมืองน้ำดำดินดำน้ำซุ่มอยู่ครับผม ครับบรรยากาศดีเด้ โอ้บรรยากาศเลยครับบรรยากาศ นี่ล่ะ แต่ น้ำ ปีนี้น้ำ ยังหลายอยู่ครับแต่เก่ามาเล่นกับ น้องไผ่ครับเสพใส่หลายคนมันติดน้ำแห้งตัวนี้ นั่งอยู่ให้การตัวนี้ครับผม นี่ ผู้ใดน้อนี่ครับโอ้ นี่น่ารักจังเลยครับผม <laughs> นี่ครับมากินพากันมาตึกแหงมหอยครับผม
มามาครับกลางเห็ดแก้วครับผม
อืมนี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับนายอันทัวครับผม
นายตัวครับผม
เดี๋ยวผมจะมีเมนูแซ่บๆเห็ดสู่กินอยู่ครับเดี๋ยวรอสักครู่ โอ้เสียเพิ่นไปหาเห็ดมาตัวนี้ ไปหาเห็ดกันครับผม เห็ดยังครับกัน
ขาเห็ดละโงก
หาเห็ดละงูโอ้วันคือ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 ผู้หามาแต่ว่าขาเงาๆ
เนาะขายเงา
<laughs>
ขายเห็ดละโงกหวาน
ยังอยู่ได้สองตัวพี่ดิ นี่ครับตึก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลา
นี่ก่อน
อืมนี่ครับแนวใดปลาปลายังก็คือ ปลากระทง
ปลาเสาธง
อืม
ปลาสวบเสาธง
อืม
อะไรเงาบ่
อืม ครับกับบ่าวอากำลังตึกแหอยู่ครับคุณ โอ้ยมีแนวจวดพร้อมด้วยครับบรรยากาศดีเนาะ ขับว่าได้ดีเจ๊ละแก้วได้ละ
แก้วนึงแก้วน้ำไหม
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
แก้วเหล้า
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้วพี่น้องมากินบรรยากาศเหมือนกัน
ได้บ่ได้ก็ได้การคือเก่าครับเพราะแต่ว่ามีบักสองเศร้า หาป่าหาหอย แต่ผมมีแนวแสบอยู่เดี๋ยวผมจะเฮ็ดสู้กินอยู่
อืม อืมอยู่ป่ะ
อืม เอาเซฟ เอาได้เหรอพระเจ้า เบาๆยกไปเลย
เหรอ
เอ้ย ฮะ กี่ป่าแม่แม่
มีเพียงข้างเลย
มันก็บ่มีแล้ว
เสียบไส้ทางไหนเสียบไส้
จักไปทางไหนบุ
กูบอกเฮ็ดยอดเดี๋ยว
โอ้ยไปเฮ็ด
ยอดหน้าเว้ย
น้ำสิมาแล้ว
น้ำมันละมานี่นะเฮ็ดตรงนี้นะ
โอ้ยน้ำสิมาล่ะ
ตาเดียวเลย กินน้ำเนี้ย
นี่ครับ กินกินง่ายอยู่ยากเลยครับนี่ <laughs> กินง่ายแต่ว่าอยู่ยาก
อยู่ยากเลยพวกเลี้ยงที่อยู่ยากดิ
เออ
เมา <laughs> มันอ่อนกับตนกับโต อยู่ยาก
ครับผม เป็น ปิ้งปลาเลยครับ
จี
จีครับผมจีปลาครับ
เรียกเผาปลา
เผาปลาเผาขี้เถ้า ไม้ไผ่นะครับ สุกคือเก่า กินได้คือเก่าเดี๋ยวเซฟว่านี่ครับกับบ่าวอาครับผม ทีมงาน ทีมงานเอามันเลยครับนี่
ทีมงานม้วน
เอามัน
ทีมงานซอกินเกี้ยง
อืมเดี๋ยวหาเสาเมาคำคือเก่าแหละครับผม ถุงห้าสิบบาทนี่ครับแมงกะพรุนครับผมแมงกะพรุนน้ำจืดครับ เข้าในเมืองเนี่ยก็ ต้องแวะครับผมร้านเก่าร้านประจำ แนวหมัก
น้ำออกก่อน
บีบอยู่
อยู่เอาไงอยู่เนาะปล่อยปล่อยปล่อยแช่ ขังไว้อีคนสายเบาเตียก็เห็นอู้ไงอี
มาปล่อย
อยู่เอาไง
มุมเมียนแต่ชิวเด่น นี่ครับผม
อยู่หนู
แมงกะพรุนน้ำจืด
ตามเขาก็จะออกเลย
กินเลย นี่แหละกินง่ายอยู่ยาก
ลงน้ำเลย
กินง่ายอยู่ยากครับผม
นี่ถามว่าเตียมึงผู้เฒ่าจะให้เก่าจริง ตาขาวเลยเนี่ยป่า
ว่าแล้วจะทุบหัวซื่น ทุบเอ็ด ทุบหัวทุบตูนแล้วก็บีบ บีบบักเน่า ดีดี
ปลาข่อยมาไหนไปบีบตรงนี้
บีบบักเน่าหัวก็จะเอาหนีได้ดิ
หัวเราเลยดิ
มือลูบผมเลย นี่แหละเฮ็ดน้ำจิ้มมึงสิละเฮ็ดแจ่วมึงสิละ ปลาคุยลงเลยเนาะโอ้ซุมผู้เฒ่าจะกินแซ่บอีหลีแบบมาทายอยู่ตลอดเลย
ปลา
โอ้คือสะท้อนดี <laughs> เสียง ครัวครัวไต่สะพานครับผม สะท้อนดีครับ นี่น้ำ น้ำมันนี้นะครับ ไม่เห็นมัน มันใหญ่หนิวะ นี่ครับน้ำ กระเทียมดอง นี่ต่างสาย ว่าสิล้างน้ำท่านศาสตร์คือสิบ่คือหรอกครับบ่ต้องล้างเลย
ล้างแล้วล้างแล้ว
อืม ยำแมงกะพรุนน้ำจืดครับผม เด้อพ่อใหญ่ใช่ล่ะ จวดจักหน่อยป่ะครับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยัง ใส่ด่างบ่คือดึกแห ว่ามาจวดจักหน่อยครับ เอาลิ้นเพิ่นนั่น
ไปไปไป
อืม อืม เดี๋ยว นี่พ่อใหญ่เพิ่นมาเล่นน้ำเพื่อนครับตึกแหเพื่อน
พี่ก่อยแห้ง
อืม
เรียนนี่แค่
แต่หน่วยเดี๋ยวมันเป็นแต่สมดี
ดังดังดัง
ผมพูดเลยแบบ
ตัวเปียกนาดีแล้ว
เงี้ยอาเล่น
ฮะ
มันอันนั้นมันโดนมันโดนมัน
อ่าบาดสุดทงไหม
แล้วก็มันพอมันแตกมัน เห็นใส่สอบเนี่ยน้ำ
หลายป่ะ
หลายหมดเลยมันแต่ว่าตอนดี
บ่เยอะนี่ไหม
นี่อย่างนั้น
มันจะนี่เด้เฮามา บ่หลายปานใดมันยังดอก แก่
แม่น
หน่วยหน่อยมันก็ลวนไว้แต่บุ
น้ำมันบ่ตอนบ่แตก บ่ตอนแตกโอ้
มีเงินตู่นะน้ำคืออะไร
ปลูกกระทกลกโอ้เดี๋ยวเอา ไปเอากระทกลกว่าปลูกอยู่แล้วเดินหน้าเฮา ว่าปลูกอยู่บ่เดินเพราะว่าสิใหญ่ไว้อยู่ ดินอันนี้ไหม ดินดำดินงาม
บ่อาวุธโอน
ก็ขังเฮียนอ่าน
ไปขายไปว่าง ยัง ยังไง
มากระทกโลก
ลกนี่หน้าเฮาหลายเหรอมาปลูก
งานเสียบนะดกเลย
ยัง
เออต้นใหญ่อีหลี
เนาะ
หน้าดินหั่น
เราลังเริ่มสุกแล้ว
ค่อยๆเลยน้ำสุก
เออมันหน่วยหน่อย เอาไปกินแล้วเหรอ
แบ่งครึ่งหนึ่งวะเนี่ยมันได้หลายปานนี้วะ
หน่วยเดียวเอง
บ่นี่ไหมอันนี้ไหม
ถุงเดียว
โอ้เขาว่ามันถุงเดียวมันได้ อันนี้
เออ
เขาว่ามันแบ่งครึ่งหรอกเพราะว่าคือที่หลายๆเลยถุงละห้าสิบบาทนะ
ได้หลายอีหลีเขายังอันผู้เจ้าของอันเซ็กเงินเขายังว่าอุ้ยถุงจักบาทหน่อยเนาะว่าซั่น
เฮาได้บ้านเฮาเดี๋ยวเขา
เข้าไปแล้ว
ได้เอาร้านมานำ
นี่ครับผม จีปลาเนาะ กับน้ำจิ้ม ส้มบ่ครับ น้ำจิ้มส้ม นี่แหละครับผู้อื่นกิน
ไป
กินกินกินง่ายอยู่ยาก
ไป
อุ้ยโทษครับโทษโทษโทษ
ที่มัน
ฮะ
ใส่วันเลยสิ
ที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้รู้ไป ได้อีก ที่หาของเนี่ยมันบ่ไหวแล้วเฮ็ดเปรี้ยวมันเมื่อยมันติดโควิดมามันเมื่อย
เออ
ครบแล้วหรอบ่
แล้วล่ะ โอ้ นี่ตำเห็ดผมนี่ครับเห็ดละโงกเห็ดไข่พร้อม สีมันกำลังเห็ดอยู่ เรื่อง แนวมักไว้ใจผมครับผม
โอ้ตัวยาขัดออกหักหลายเฮ้ยมีหลายหน่วยอยู่
โอ้ยเขาก็จะล้างมือเขาคือกัน <laughs> อีดีนะครับประเดี๋ยวไม่เขาเล่น ไปแต่ล้างมืออยู่เด่น
โอ้บูมาคักเห็ดผมกับครูเด้อครูกับมาคือกันนะนี่
โอ้ย
เราเพิ่นว่า
มักคือกันอยู่เฮียนของเซฟมันจากเท่าเลยไหม
อืม
ต้มมันเปื่อยนะเซฟ
โอ้คือ
เออมันนั่นแม่น
ก็คือของเจ้าของเนาะ เนี่ยตับสาบเพื่อนนะของเจ้าของ
เฮ้ย
แต่พ่อใหญ่ไปทางไหน โอ้เราใส่หลาย
โอ้ยนี่เห็นเห็นเราประจำอยู่
นี่ชุบนี่มันนมอยู่นี่ นี่บ่ชุบนี่นมอยู่นี่
มันว่า
อืม
ว่า ยังไหน
อ่า ล้างมือก่อน
โอ้เอาก่อน
นี่ ครับน้ำกระเทียมดองครับผม
ในลูกในตัวน้อยความเนี่ยในลูก
เปรี้ยวหวาน
หวานเปรี้ยว
โอ้ผงชูรสเกียบเบิร์ตเติ้ล
ได้นี่หมายน้อยหมายน้อยเฮ็ดบ่วะ ฝนตกอยู่ฝน
เสร็จแล้วล่ะบังไว้กันด้วยครับ
บ่แม่นน้ำตาลเด้
<laughs> เนี่ยบ่มีเลยล่ะใส่น้อยเอา
เออ เอา
ว่าขายเฮ็ด
โอ้เดี๋ยวทายของเชฟคือกันครับผม
เออ
ตั้งข้างของว่า
อืมเป็น ตำเห็ด
โอ้ เป็นตัวลอตเตอรี่เหรอวะ นี่คือนี่
โอ้บ่ถึกดอก เออ
อืม
โอ้ยปากว่าบ่น่ะเซฟ
ดึงเอา
ให้เรียกว่าถือไว้พลาด
บ่งวดหน้าเจ้าซื้อเลขหวยใต้ดินผมมาซื้อมาขายไปไปรับกิน
เพิ่นรับกินแล้วล่ะพอถึงสามตัวตรงเนาะ <laughs> เออ
หลักๆเลย
มาว่าซั่น เขาถามว่า ส่งหัวเลขหรือบ่เขาก็วางสิเนาะ
เออ
อืม
ได้บ่ล่ะ
น้อยครับ มาว่าซั่นกูสิรับว่าซั่น
อ่า
อ่า โอ้ยสัตว์
ช่วยหมาเลยดิ
เออ โอ้มาก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้อครับเนี่ย ตอนเขาเนื้อ
ขาดบักเกียเกียเนาะ
อืม
กินทำกินเอา
อืม
เดี๋ยวว่าได้เอาแห่ลงจุ่มไป
นี่
บอก
อืม
ยีบแล้วไปกี่ข้านได้บ่
มันมาลง โอ้ว่ามือ อันนี้ยังว่าบ่ติด
นะในการนี่ครับแซ่บอยู่
แต่ก็อยู่
ไปกินเนื้อย่าง ตรวจลอตเตอรี่ งวดวันที่สิบหก
เบอร์
บอกว่าเป็นที่หนึ่ง
โอ้มาแล้วครับเด้อ เข้าป่ากัน ตำ
หกล้าน หกล้าน ประมาณหกล้าน
โอ้เห็ดหน้าบูดใส่
โอ้โดยการได้ครับ เคยให้เคยให้บ่าวหอยตรวจอยู่ได้เทียหนึ่ง
ถือไว้
เอามันคือยิ้มมาสั่นหมอวะ เขาตรวจได้คนใดใบห้องเลยว่ามึงตรวจมึงกันนะใบนี้แล้วสั่นมันคือยิ้มมาสั่นหมอวะ นะครับมา
โอ้ไม่ถูกรางวัลใดๆ
ฮะถือวนควรบ่
ปากเสบดีเลย
ถือวนเลยบ่
ถือวนเลย ถือแดก
นะครับ เอาเด้อพ่อใหญ่มาเด้อกินข้าว
มันหน่อยบ่มันหน่อยบ่
นี่แซ่บป่ะน้อง
ไม่ไม่แซ่บนี่เราไม่
เปิดเปิดเออเปิดกันเลยเลย
ยังมากเลย
โสดนะครับบ่ายโสดได้เลย บ่ได้กีทักมาได้
พอดีเล่นประมาณเนี่ย
เขาดีไหมเขาจะเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวท่านซิมเดี๋ยวตรวจจะบายก่อน
ซีมเลยครับซีมเลย นั่นกุดๆดีวะ
ก็ดี
อืม
อยู่เป็นใช้งอยหอม
เดี๋ยวผมคุยผักเต็มพร้อมครับ
อย่าว่าได้กินหยาผม เอาหยา
อันนี้แหละมันแซ่บโอ้ คำใหญ่เลย
ของมักเพิ่นเล่น
นี่ถุงครับ
ผมเอาหนังเข้มมาซูกีครับ
เด้อ
ไม่มีถุง
โอ้กินไหม
อืม นี่หนัง
ใจเย็นเนาะ อ่อนแอไปเลยครับ
เอา
เอาปลาตัวท่งคือได้สองตัวอยู่ส่วน
เพื่อนให้เองเนี่ยบ่
เใช่อีกบ่
จ้าได้ตัวหนึงแม่นบอกปลา
รถใดใด
บ่แล้วตีซะบ่บ่บ่สมแม่เพื่อนแต่ว่าปรุงรสในการอยู่
ผสมเลย
อันนี้ต้องเอา
หน่อยมันบอกถูกไหม
ว่า
สองทีเลย
โอ้ยลูกไฟบอกจะใส่ใจมือถือ
บ่มีผู้เดียวที่ที่ที่ฮู้ว่ามันบอกตัวใด คือไอ้มัน บอกโต
บ่
แม่นคือเขาคุยกันยังไงก็บ่รู้
แล้วลูกเฮานี่ ลูกเฮานี่บ่มักเลขเยอะลูก
อีน้อยได้บอก
คือคือฮู้ว่าบัดอัน
ไปเกี่ยวน้ำไหม
เขาเขาสื่อสารกันได้ไหม
อืม
นี่บอกหกหนึ่งหมด
เนี่ยก็สองหนึ่งไว้เหมือนกัน ฟังกันด้วย
ศูนย์หนึ่งสอง
อืม
สองหนึ่งศูนย์
แต่ลูกคอยบอกหกหนึ่งสอง
อืม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเป็น
ก็ก็คือคันซื้อสามตัวบ่ถือ <laughs> สองตัวก็ถืออยู่
แม่ครับ
สามตัวถือ
มันต้องรสจัดจ้านพวกนี้
อืม
เดี๋ยวกินบอกว่าได้หรอกย่านเสพกินน้ำอะไร
อืม
ตัวเสพ
หือ
เจ็บเผ็ดกินเผ็ดไว้
อ่ามาลงอีกเลยต้นตอนอยากจางกินเบิดก่อนกันปรุงไม่ก็ได้
แม่แม่กินเหมือนก้อนเอ็น
อันไหน
บ่
บ่บ่
บ่อันแมงกะพรุน
เอ็นกินเหมือนก้อนนี่ยังไงนี่
อย่ามีตัว
นี่ครับ
เกียร์ใส่
อุ้ย
ย่างเป็นเหลี่ยม ย่างเป็น
โอ้เป็นใส่ดังเป็นใส่ดัง
โอ้ แล่ทาง
เป็นว่าเดินหรอบ่
มา
ผมอยากจะไปตามติดเพิ่นอยู่เด้ตามติดชีวิต
หัวได้เห็น
มันใหญ่อยู่เด้
ไง
เออกินข้าวก่อนมั้ง
เออโอเคแล้ว
เออเอาจวดเอามา
อันนี้ยังนี่
ตำเฮ็ด
เฮ็ดมาสิ
เออใคร
เอาเราไปหามั่ง บางใด
โอ้ย
เอามันไม่ได้สู้บ่ไปกัน
นะ
มันต้องซิมมั้งเด้ครับ
อืม
บ่เคยซิม
หอมมันนี่เนาะ
อืมคุยบ่
คู่กูมากเลย
อืม
เฮ้ยจำ
เดี๋ยวจะเราคู่กับมาน่ะ
อืม อันแซ่บกว่าหมู่นี่เฮ็ดตะไคร้
มาก็ต้องถ้ามานี่บัดนี้กูจะได้คู่ลูกกูได้บัดนี้
เฮ็ดละโงกความเด้
บัดนี้พอเดียวลูกกูมาน้ำบัดนี้
เฮ็ด
ถ้าคู่กูมาบัดนี้
ตำ ตำเฮ็ดบ่
เนาะเนาะ
เราเกี่ยวกินกี่เส้น
อืมกินจั่งซี้มันก็หอมแหล้วเนาะ
มันน่าจะมา
นี่เลยยังดูดอกนึงจี้อยู่บ่
จี้ไหมจี้ไหม
อืม
กี้เลย
จี้เลยจี้ไปต่ำไหม
ตำคือเออกี้โลด
คือว่าเลย
เอาเฟรม
อืม
ว้าย
เอาท่านลองมือ
ใช่
วันแม่งแกล้งเนาะ
มันสิเบิดก่อนเด้เนี่ย
อืม
อี
เอากี้กี้กี้เซฟ
เดี๋ยวหยำมันจะมุดนี่นี่
เอามีดกี้บ่
เดี๋ยว
ล้างน้ำก่อน อืมอืม
เออเออ
อะไรนี่ตรงนี้เนาะ
เป็นจะซื้อมาตำป่นอยู่เด้เนาะ
แต่ว่าผู้คนมักหักแต่เด้อ
โอ้ยผู้เฒ่ามักอยู่เด้
ซ้ำฝนนี่ลงครับ ฝนลงครับมันสิกินบ่หอมบ่เซฟกันอยู่บ่
อืม
ไปแล้วคนแม่คุณ
เรื่องมันออกมันหลายอยู่
โอ้ยวัน
ไม่ได้หรอ
จะได้รู้เลย
โอ้เหี่ยมบู
เดี๋ยวได้เลี้ยงอ้วน
ว่าแต่เกียรเลี้ยงเอาการได้เลี้ยงโอ้ยไม่ได้ละก็เลี้ยงมันอยู่
การไม่ค้างไว้นะ เกี่ยวอันเราไว้
ได้ตีมองมันต้อง
เกี่ยว
อาน้ำเป่าให้แหน่
เออ
เบาของเบิดได้เลย ทางคู่มาอย่างไรคนเอามา
อืม ยังหนาวขึ้นไปกะ เดี๋ยวไว้เป็นยังดอกยังตรง
เอาแค่มาอย่างนั้น
ขออนุญาตด้วยครับเด้อผู้เจ้าของพอดีมักจักหน่อย
โอ้
มาพูดอะมาพูด
ไปไปดิ
คักเนาะ เออแซ่บอยู่บ่าว โอ้
มันเกิดเกิดดีว่ะ
อืม
จากเปียกไหมยางพาน้ำมาว่าหั่น
อืม
นั่งยองๆไม่ค่อยได้
งามงาม อืม
ครับ
นี่คนหาป่าของแท้ครับผม ใหญ่เพิ่นเอาแหทีเมื่อวานคือกันครับตู้ผม ครับบรรยากาศดีนะครับ ซ้ำน้ำยันละมาแห้ง
มาแล้วบ่ ไม่รู้เข้ามาหรอบ่คือเปลี่ยนเกี่ยวมาว่ะ ไปมาใหม่มาได้กันในบัด
นะครับบรรยากาศ อืม
ฮะ
ลูกไอ้มา
จากกลางๆเลยวะ
น้ำไอ้เนี่ย
ของแท้
ลูกไอ้เลยโดน
ยัง
ครับโอ้บรรยากาศดีเด้
เพิ่น มึงเพิ่นเด้อเพิ่นเพิ่นมาค่าเดียวเนี่ยเพิ่นเพิ่นเอาบ่โดนดอก
อืมนี่แหละเพิ่นสิมาช่วงค่ำๆนี่แหละครับ
เออเพิ่น
บรรยากาศดีเด้
ผู้อันผู้หาเป็นเขาจะรู้จักยามเนาะ
อืม
ยามนี่ปลาหลายยามนี่ปลาลง
อันนี้รถไม่ได้คอยได้กินอ่ะ
แมน
บ่ปลานี่ขึ้นน้ำเรื่องเลย
บ้าน
เออมาหลานละ
อ่า
มีอยู่เด่น
แมนแมน
ไม่เอาน้ำไม่เอา
บ่ได้คือกัน
เอาน้ำไม่ได้
โอ้ใส่การในการนี่ครับวิถี
ค่อยๆกินไปเรื่อยๆครับ
หวานป่ะ
บ่าวที่บ้านกินกินง่ายอยู่ยากครับผม บ่าวเลโคว่ากินง่ายอยู่ยาก
กินง่ายอยู่
กินง่ายอยู่ <laughs> ว่าอยู่ยากว่าซั่น
มันต้องไล่ออกว่าไง
เอ้ยนี่รุ่นไม่เด้
มันอยู่ที่ว่าปลาเนี่ย
อะไรมาไม่ได้รุ่นไม่เด้ ลองหวานเลยกิน
อืม
ลองหลายทีแล้ว
มาใหม่ด้วยเนี่ย ว่านนี่ รถใหม่ด้วย
เดี๋ยวมื้อหน้าเบาเดี๋ยวจะพาไปหมองนี้ บ้านโนนท่านไปเวลาสักประมาณบ่าย
นี่แหละบ่ายบ่ายสามเออไปแมนอยู่
ปลาไหลอีหลี ไหล
อืม
รับประกันเลยครับว่าได้นี่ เตะปากเลย
ให้ ให้ทุบหำเลยป่ะ
แหแหเนี่ย เอ้าก็ได้คุยครับผมไปได้มาถุงหนึ่งใหญ่ๆว่านบาละสิบโต
อืม
อันอยู่อยู่หมองนั้นเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวจังค่อยไปครับ
ใกล้ๆบ้านติดบ้านอยู่ฝั่งหนึ่งครับต้นทางหนึ่ง
พอดีมันอันนั้นพร้อมนี้ไอ้ยังก็หอยหอยเล็บมากกับมีครับทางพุ่น
อยู่แมนได้
แมนครับ
หอยจูบสีใหญ่ก็มูครับเดี๋ยวสิชวนในบ่าวไป
อืม
เอาหอยใหญ่อยู่พุ่น
หอยไงหอย
หอยจูบจูบบ้านเฮาไหมหอยขมบ่ภาษากลาง
เออเออ
อันตัวใหญ่มากครับอุดมสมบูรณ์มาก
ครับครับ
สูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามครับผมเดี๋ยวไปพุ่นแน่นอนครับผม
ครับผม
นี่ครับเลขา นายอันทัวร์ก็มาครับผม
อาควรได้ละอ่ะ
นี่นี่
พอดีมีของ
โมเมนต์โมเมนต์
อยากให้ซิมนะอืมจัดเลยครับฮึบ
ลาพูดครับ เป็นไง
<laughs> เหมือนเดิมครับผมเหมือนเดิม
หนังเค็มครับหนังเค็มยายซ่ารับรอง้อร่อยแน่ๆยกมือจากไหนวะฮันซิม
โอ ไอ้ไม้ครับผมเพิ่น บอกไอ้ไม้ครับผมเพิ่นเพิ่นได้บรรยากาศเพิ่น
หรือว่าเอาแกนมานำ
ยังเกาะเพิ่นว่า มักบรรยากาศเพิ่นเลยเอาหนังหนังหนังยังเกาะหนัง
หนังเข้มครับ
หนังเข้มหนังควายหนังควายหนัง
หนังกล้วย
หนังกระบือ
กระบือ นี่ครับดีดี นี่ครับ
มันไงเด้บ้องไง
เอาตัวกุญแจไปให้เซฟอยู่อ่ะ
นี่
โอ้อยู่หลังรถบ่
บ่น้ำอยู่หลังรถน้ำหลังรถ
บ่
มี เอฟ ซี ถือเลขน้ำไหลอยู่ครับผมน้องวิลล่าบอกหอยถูกนะครับผม
ฮะ
บอกหกหนึ่งสองครับแต่ว่ามันออกศูนย์หนึ่งสองครับผม
เหรอ โอ
แต่ว่าก็มีคนตาหนาตาหลังไปซื้อถืองวด
้
โอ้
อืม
หน้าเดี๋ยว
แม่นแม่น
เจ้าแม่วิลล่าเดี๋ยวบอกอีกครับ
ให้กูซื้อที่เก่าจะให้กูกลับเถอะ
บอกงวดเมื่อหันบอกสี่สองแต่ว่าต้องแปะฮับไอ้มันมาแปะ
อืม โอ้
วิดีโอครับ
โอ้โหตรง
สั่งเขาก็อีซื้อได้น้อยเนาะเขาซื้อที่เก่าไหม
อืมโอ้แสดงว่า
เขาลืมกลับอะ
เขาเขาสื่อซีซีเขาลืมกลับเลย
เออกลับไปซื้อ
ห้าบาทสิบบาท
ครับบ่าวอากำลัง ใส่ ไม้สากกระเบือครับผม ทุบหนังเดียว หนังไอ้ไม้ครับผม ยายซาเป็นคนเฮ็ดเองบ่ครับเนี่ย
ครับผม
โอ้
โอ้บ่เป็นตาอยากอีว่าหนังไอ้ไม้วะ
ส่ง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 ต่างประเทศ
เฮ้ยตกว่าดีๆแน่หนังไอ้ไม้มันบ่เป็นตาอยากปานใดเด้ก็ว่าหนังงัวว่าหนังควายจังซี่
โอ้ย ยังก่อนโอ้บ่อยากเว้าเว้าเว้าถึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวใบเหลืองบ่เว้าถึงดอก <laughs> เรื่องกัน อืมนี่ครับ จีแล้วแล้ว เดี๋ยวซิมกัน
อันฮ้อนๆพอดี
อืม
อ่ะ
นุ่มๆเลยล่ะ
จับจังสีจะเอามือข้างนั้นจับแม่งวีปาดให้ไหม
บีเอามันยังแซ่บ อืมเบา
เออบ่จัดก่อนเลยครับ
โอ้แขวสู้บ่ได้ครับ
มันยังไม่ได้ มันเอามาสู้กินซื้อ
เนอะ
<laughs> เอามาสู้กินได้
<laughs> โอ้
มันหาหัวมันคาหัว
มันมีแค้วอยู่
มันต้องซอยเล็กๆเหรอครับ
อืมต้องซอยถี่ๆใช่ไหม
ครับผม
ครับครับ
เอาเมื่อกูยำป้อนมาเอา
อันนี้หน่อย
โอ้แม่งอยู่เยอะยำพอ
ก็สุกกว่านี่
เอาอยู่ได้ครับ
อืมครับอยู่ครับ
แม่แม่เสียงไง
นุ่มนุ่ม
แม่
อมแล้วครับ
อืม
โอ้
อมไว้ก่อนยังกิน
อมไว้ก่อน
แม่ข้างคนนี้ได้ทุบยังนิ่ม
แมน
โอ้คุณเซเป็นคนระเบียงโอ้คนเสบียง
มันต้องแช่น้ำ
คนระเบียง
บ่ได้เทน้ำ
โอ้ได้การครับจวดจวดกับสองเศร้า บรรยากาศมันไหอีหลีครับผมได้การได้การ
แมนมันตื่นเต้นนึง
ผมซิมจะคนแรกตอนไหนนะครับเนี่ย
รองเท้านั่นมา
อะไรว่ามันยังหยาบอยู่แต่ผมว่า ผมว่าสำหรับผมเนี่ย
แถวมันบ่ดีครับ โอ้จะแซ่บแล้ว ไม่เก่าดี
พออยู่ครับ นะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดใช้
ล้างเข้มเนี่ยมันเป็นอย่างที่แซ่บเลย
อืม เพื่อเพื่อ
หลายๆคนวิธีทำมันอาจจะดูสกปรกเนาะเพราะว่ามันถิ่มลงไฟเลยเนาะ
อืม
แต่ว่ามันแซ่บ
ครับ ขอบคุณไอ้ไม้ครับผมได้หนังแซ่บมาสู่กิน
ของกินบ่ได้ดิ ปัจจุบันแหช่วย
เบอร์รีวิวหนังเลยครับแต่ผมแซ่บดีมักแล้ว หนังคุ้ยครับผม
นั่งหมดนี่ใช้น้ำหมดหรืออมเนี่ยว่ากันอมหมด
ครับไอ้ไม้เพิ่นจะหาป่าว่าปิ้งสู้ปิ้งครับผมเออจัดเลยครับทั้งหน้าเลย
ถ้าบ้านผมบ่ค่อยคือไผครับ
<laughs> ไอ้มันบิดต่อได้เลยล่ะ โอ้ <laughs> โอ้ถือปลาค่อยให้เลยครับ <laughs> โอ้นี่ วานแตกดีเลยล่ะเอาไว้หันละไว้หันละเดี๋ยว เดี๋ยวให้ป่ามันต่ำแหกัน โอ้บรรยากาศดีครับผม
งามดีปะ
ได้การได้การ
แต่ว่าบ่เป็นทานเนาะ
แต่ว่าแตกดีแตกดียอมรับยอมรับ
มันบ่คือไผครับทาวานของผมครับผม แตกดี ไก่มันงามอยู่แบบมันขวมตัวพอไหม
มัน มันมันงมไม่ได้มันลึก
มันลึกกว่า
เดี๋ยวครับเอาแหบาดวานแหลงไปแล้วไอ้แม่เพิ่นจัดให้แล้ว
เออว่านแล้วไล่ไล่ตาจากตัว
โอ้เพิ่นคือวานให้คักกันสิเนาะบาดที่นี่
ว่านนี่เดี๋ยว
<laughs> วานความตัวบักใหญ่เลยครับ ครับพากันมาหาอยู่หากินแบบ
เอาต่อขึ้นไหม
ธรรมะธรรมชาติเลยนี่ โอ้ของแท้เป็น นี่ครับ
ลากไปไว้ที่สอดที่สองงาม
เออ ไอ้ใหม่ครับผมจัดให้แล้วบัดที่นี่
ต่ออีกบ่
เดี๋ยวเด้อบัดที่นี่ อันท่วมหัวนี่ผมบ่ลงเอาเด้อลากทิ่มเลยนี่ โอ้ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เออเออห้าวงามดู งามอยู่ได้บางหัน
หัวบ่หลุดบ่หลุด โอ้ ก็เย็นแท้เนาะบาดที่นี่
ไม่เด้อไม่เด้อ
หมอมันสิเรื่องมันนี่แต่ว่ามันมัน
โอ้ของแท้เท่นี่ไอ้ใหม่
ไก่ไปนั่นบ่
เออเดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ โอ้มันเป็นมันเป็นอัน ถุงทราย
อ๋อผมยัง
เออเออถุงทรายถุงทราย โอ้แต่ปลาดินอยู่ครับ
ฮะ
ปลาดินอยู่
เฮ้ยได้กี้
<laughs> มันถึกอยู่ครับ
มันเป็นการว่านที่ป่าบุรูโตคนคน คนวานกับจักว่าที่แตกว่าแตก
เออก็เราวันได้เต็มเต็มมักอยู่
เต็มเล่นมา
งับไอ้อีกขึ้นจังเห็น <laughs> ครับได้เหยียบได้ยินเสียงปลาดิ้นอยู่ครับโอ้แม่น
ตื่นตื่นตื่นปะ
มัน ดิ้นถึกตีนอยู่
อย่าห่าวเร็วเลยไม่แล้วเนาะ หนี ถ้ามันดิ้นนะมิจะหลุด
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวเด้อ อยู่บนเนาะ โอ้ย
หลุดบ่
หลุดตัวนี้
ว่าแล้วว่ะ
บ่ถึกครับ
แสดงว่ามันถือกันแล้วมันหลุด
แม่นมันนั่นมัน
แต่ว่าเป็นปากขาวนะมัน
อืม ดิ้นอยู่ไหม
อาจจะเป็นปลาแนวอื่น
อืม นี่แหละครับ
ปลาขาวยังได้กระถือ
หาอยู่หากินใต้สะพานครับมื้อนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่เด้ออยู่ดีมีแห้งครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ไอ้ไม้เพิ่นเอาหนังมาจีสุดแซ่บแซ่บ สุดยอดสุดยอดนี่ครับ ตึกเฮียพันศาสตร์ครับผมสวัสดีครับ